สวัสดีกันด้วยนะครับผมทำเพื่อใช้เฮนาวันนี้เรามาอยู่เกมที่ชื่อว่า Project Slayer นะครับผมวันนี้จะมารีวิวพลังของ nezeko นะ ก็คือมัน จะพูดว่าเป็นพลังที่ดีที่สุดตอนนี้ก็ได้นะเป็นของอสูรนะ เป็นโกงอ่ะ ให้ผม เราจะมารีวิวนะครับ skill แรกก็จะเป็น skill แบบ ระเบิดอะ สามารถ ควบคุมได้ด้วยนะโคตรโหด แล้วก็เวลามันจะระเบิดเวลามันระเบิดมันจะพุ่งเข้ามาโกงมาก ตัว combo ว้า มันเอาไว้ combo ได้นะเป็นสอง combo ด้วยนะ แล้วก็ skill ที่สองจะเป็น skill จับทุ่มนะครับ ก็โกง ที่เฮียเลยด้วย เอามาเนี่ย ชุบ อุ้มแล้วก็ทำต่อ เฮ้ยเกียดดิ เฮ้ยลงมาหนุ่ม โอเคไม่ช้า เรามาต่อ skill สามเดียว skill สามเป็นบังโก นี่ วิ่งระเบิด วิ่งแล้วก็ชาร์จระเบิดตัวนะครับผม แล้วก็ skill สี่นั่นก็จะเป็น skill แดนอสูรเลือดที่อะไรอย่าง เอาเป็นว่ามันคือ อะไรดี นั่นแหละ ดักระเบิดแล้วกันโอเค แล้วก็ skill ที่สามก็จะเป็น skill สามเลย skill ล็อกท้ายนะ เป็นฟันรัวๆนะ ฟันดอกสุดท้ายมันจะทำให้กระเด็นนะครับผม ไม่โดน ไปบ่ได้ โอเคผม มันไม่ตายโอเคต่อ skill ท้ายด้วย skill ท้ายจะเป็น skill ชาร์จ อย่างนี้แล้วถ้ากดอีกทีจะระเบิดนะครับผมเนี่ยเมื่อกี้มันเลื่อนน้อยเอาไป เดี๋ยวเอาไปลอง combo บอสด้วย นี่เป็นสอง combo นะครับผม วิธี combo ก็ เนี่ยเอาบอส ที่ combo อ้าว skill X ไม่ cooldown กด skill X ไม่ติดเอาไปไม่ รับต่อ skill cooldown ก่อน โอ้วิ่ง combo ไม่ได้ อย่ารอว่ะแต่ว่า วะ แล้ว นี่ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บอุ้ย แต่ว่าตอนนี้ combo ยากนิดนึงนะ ไม่ combo แล้ว combo ไปได้ที โอ้โห แล้วก็ออกพลัง nezeko ที่โซโล่บอสดีมากเลยนะ โอเคขอต้องพูดแล้วกัน มันก็ดีหมดทุกพลังถ้าคนใช้มันเก่ง ตัดไม่โดนหลัก เอาเนี่ย โอเค ก็ รีวิวแค่นี้แหละ ส่วน combo นี่ก็ combo มันรอเลย เยี่ยมมากให้ผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมก็มีแค่นี้แหละ จบ เจอกันครับผม บาย